ญัตตินะครับ ผมเห็นว่าทาง ผู้นำฝ่ายค้านนะครับ ก็ได้อภิปรายสรุปในส่วนของหลักการและเหตุผลไปอย่างครบถ้วนแล้วนะครับ แต่จะขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆ ในการตอบข้อสงสัยข้อซักถามนะครับ ที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายโดยเฉพาะเกี่ยวกับร่างของ พรรคประชาชนตลอด2วันที่ผ่านมานะครับ อะไรที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ผมจดไว้ทุกประเด็น แล้วก็จะนำไปหารือต่อในชั้นกรรมาธิการนะครับ แต่ว่าเพื่อประหยัดเวลาของสภาจะขออนุญาตชี้แจง แล้วก็ตอบข้อซักถามเฉพาะประเด็นใหญ่ๆนะครับ ผมนับรวมกันมีอยู่ทั้งหมด 5 ประเด็นครับ ประเด็นที่1ครับเป็นประเด็นที่ร้ายแรงครับท่านประธาน มีเพื่อนสมาชิกของเรานะครับ มากล่าวหาว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ของพรรคประชาชนนั้นเป็นร่างที่เซาะกร่อนบ่อนทำลาย กล่าวหาว่าร่างของเรานั้นเป็นการล้มล้างการปกครอง อันนี้เป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงที่ผมไม่สามารถปล่อยผ่านได้นะครับ แล้วก็จำเป็นที่ต้องมายืนยันนะครับ ว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวนั้นไม่เป็นจริงอย่างแน่นอน ผมมีหลักฐาน2อย่างครับที่จะมายืนยันว่าทำไมข้อกล่าวหาดังกล่าวนั้นถึงไม่เป็นจริง หลักฐานประการที่1ครับ คือเราได้เขียนชัดนะครับในมาตรา 256/26 นะครับที่อยู่ในมือผมของพรรคประชาชนนะครับ เกี่ยวกับกรอบเนื้อหาของการ ยกร่างและการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยในทั้งหมด 9 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 เขียนไว้ชัดเจนครับว่าจะต้องมีการรับรองความเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งเดียว อันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ และวงเล็บที่ 2 คือการให้มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งก็สอดคล้องกับมาตรา 255 ที่มีอยู่แล้วนะครับว่าการแก้รัฐธรรมนูญนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบรัฐหรือว่าระบอบการปกครองได้นะครับ เข้าใจว่าเพื่อนสมาชิกพยายามจะมา ตั้งคำถามนะครับกับการใช้คำว่าการให้มีข้างหน้าคำว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็ต้องเรียนกับท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกนะครับว่าข้อความถ้อยคำทั้งหมดนี้ ผมดึงมาจากกรอบเนื้อหาที่อยู่ในรัฐธรรมนูญ57 ฉบับชั่วคราว ที่เป็นการพูดถึงกรอบเนื้อหาของการจัดทำรัฐธรรมนูญ 60 นะครับดังนั้น ถ้าท่านจะวิจารณ์ผมด้วยความเกรี้ยวกราดต่อข้อความนี้นะครับ ก็โปรดวิจารณ์ผู้ร่างรัฐธรรมนูญ 57 และคณะรัฐประหารด้วยความเกรี้ยวกราดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประการที่2ครับหลักฐานที่2ครับ คือ ทางเพื่อนสมาชิกบางท่านก็พยายามจะโยงนะครับว่าการที่ร่างของพรรคประชาชนไม่ได้ไป ล็อกว่าห้ามแก้ไขถ้อยคำใดๆเลยในหมวด1หมวด2นั้นจะเข้าข่ายการล้มล้างการปกครอง ผมต้องเรียนชี้แจงกับท่านประธานแบบนี้นะครับว่าเป็นสิทธิ์ของสมาชิกทุกท่าน เป็นสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนทุกคนที่จะมองว่า เนื้อหาถ้อยคำในหมวด1หมวด2นั้นควรจะมีการปรับปรุงแก้ไขหรือไม่นะครับ แต่ผมต้องย้ำนะครับว่าการที่ไม่ได้มีการล็อกหมวด1หมวด2ไม่ได้เท่ากับการล้มล้างการปกครอง เพราะนอกจากจะมีข้อความที่ผมได้พูดถึงเมื่อสักครู่แล้ว ที่เป็นการระบุชัดว่าห้ามเปลี่ยนแปลงรูปแบบรัฐและระบบการปกครอง เราก็ต้องมาดูด้วยนะครับ ว่ารัฐธรรมนูญ60 เองนะครับ ที่หลายท่านหรือว่าบางท่านก็อาจจะเห็นดีเห็นงามหรือพยายามปกป้องเนี่ยเขียนว่าสามารถแก้ไขเพิ่มเติมถ้อยคำในหมวด1หมวด2ได้ในมาตรา 256 เพียงแต่ว่าระบุไว้ใน 256 วงเล็บ 8 ว่าถ้าจะไปแก้ไขข้อความใดๆนั้น ต้องผ่านความเห็นชอบของประชาชน ผ่านการจัดทำประชามติก่อน ดังนั้นในเมื่อรัฐธรรมนูญ60 ก็เปิดช่องให้สามารถมีการพิจารณาหากมีความเหมาะสมในการปรับปรุงถ้อยคำในหมวด1หมวด2ได้ แล้วร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พรรคประชาชนเสนอ ที่ล็อกชัดเจนว่าห้ามเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกรูปแบบรัฐและระบอบการปกครอง แต่เปิดช่องให้สามารถมีการพิจารณาหากมีความเหมาะสมในการปรับปรุงถ้อยคำในหมวด1หมวด2ได้ มันจะเป็นการล้มล้างการปกครองได้อย่างไรนะครับ อันนี้คือประการที่1ที่จำเป็นต้องชี้แจงนะครับ แล้วก็ ต้องเรียนว่าเพื่อนสมาชิกก็กรุณา แนะนำให้เราเตรียมชื่อพรรคใหม่ครับ ผมก็ขอบคุณคำแนะนำดังกล่าว แล้วก็ขอตอบแทนคำแนะนำดังกล่าว ด้วยคำแนะนำของผมเช่นกันนะครับ ว่าหากท่านในฐานะสมาชิกวุฒิสภาที่มีหน้าที่ในการกลั่นกรองกฎหมาย จะกลั่นกรองกฎหมายด้วยหลักการที่ไม่อยู่บนข้อเท็จจริงเช่นนี้ ผมก็อยากจะแนะนำว่าท่านก็เตรียมพิจารณาอาชีพใหม่ไปด้วยเช่นกันครับ ประการที่2ครับท่านประธาน ประเด็นที่2ที่มีการสอบถามเข้ามาเยอะ ก็คือว่าร่างของพรรคประชาชนนั้นขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องยืนยันเช่นกันนะครับ ว่าเราก็พยายามจะอ่านคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัดแม้ไม่เห็นด้วยก็ตาม ซึ่งคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเขียนไว้เพียงแค่ว่าห้ามไม่ให้ประชาชนนั้นเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรง มี2ถ้อยคำที่สำคัญคือประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญและเป็นการเลือกโดยตรงแต่นั้นตราบใดที่ไม่มีการกระทำใดๆที่เข้าข่าย2ข้อนี้พร้อมกันก็ไม่ถือว่าขัดกับคำวินิจฉัย อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลครับว่าเราก็เลยแบ่งกลไกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของพรรคประชาชนออกเป็น2องค์ประกอบด้วยกัน องค์ประกอบที่1ก็คือว่าในเมื่อไม่ให้เลือกผู้ร่างโดยตรง เราก็เลยกำหนดให้คณะกรรมาธิการยกร่างที่มาทำหน้าที่ในการร่างนั้นมาจากการเลือกตั้งทางอ้อมเลือกมา70คนรัฐสภาคัดเหลือ35ในขณะที่ส่วนที่เราให้เลือกโดยตรงก็ไม่ได้เป็นผู้ร่างแต่เป็นสภาที่ปรึกษาที่มารับฟังความเห็นและก็ให้คำแนะนำดังนั้นยืนยันว่าจากถ้อยคำนี้ไม่ได้ขัดกับคำวินิจฉัย แต่ผม อดคิดต่อไม่ได้ครับท่านประธาน ว่าสำหรับเพื่อนสมาชิกที่กังวลว่าไปเขียนแบบนี้แล้วจะขัดกับคำวินิจฉัยแล้วเดี๋ยวจะมีคนไปร้องก็อยากจะสอบถามท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกดังกล่าวเช่นกันว่าแล้วใครเหรอครับจะไปร้อง เพราะผมเปิดดูรัฐธรรมนูญ60ครับ หากใครต้องการจะไปร้องว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญก็มี2กลไกครับที่พอจะเป็นไปได้ กลไกที่1ครับคือการร้องตามมาตรา210วงเล็บ2ซึ่งเคยเกิดขึ้นในอดีตแต่ต้องอาศัยมติของรัฐสภาต้องอาศัยมติเสียงข้างมากของที่ประชุมแห่งนี้ดังนั้นผมก็คำนวณตัวเลขคร่าวๆครับเรามีสมาชิกสภา700คน ถ้าหากสมมติสสจาก3พรรคที่เสนอร่างมา3ฉบับในวันนี้ ก็คือพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยขออนุญาตที่เอ่ยนามไม่เสียหาย หากสสของ3พรรคนี้เห็นตรงกันว่าไม่ร้องเห็นตรงกันว่าเราเอาคำวินิจฉัยมากางดูมาถกกันในสภาและก็ใช้อำนาจนิติบัญญัติของเราในการวินิจฉัยว่าอะไรเกินเลยหรือไม่เกินเลยคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแล้วใครจะไปร้องได้ท่านประธาน ส่วนกลไกที่2ครับคือตามมาตรา256วงเล็บ8คือขออภัยครับ256วงเล็บ9คือการร้องที่จะไปเกิดขึ้นตอนปลายทางอันนี้จริงอยู่ครับว่าไม่ต้องอาศัยมติเสียงข้างมากของรัฐสภาแต่เป็นการอาศัยแค่เสียง1ใน10ของสสหรือว่าสวหรือว่าของสองสภารวมกันนะครับ อันนี้ก็ จริงอยู่ว่า20สวหรือ50สสอาจจะไปร้องได้แต่ก็ต้อง ทำความเข้าใจนะครับว่ากระบวนการนี้จะเกิดขึ้นปลายทางหลังจากที่มีการถกเถียงกันเต็มที่แล้วในชั้นกรรมาธิการและในรัฐสภาแห่งนี้ว่าร่าง ที่รัฐสภาเห็นชอบในวาระ3นั้นเนี่ยมันขัดกับรัฐธรรมนูญและคำวินิจฉัยหรือไม่นะครับดังนั้นตราบใดที่เราทุกคนในที่นี้ยืนยันร่วมกันว่าจะไม่ไปร้องอะไรที่มันเกินเลย ก็ไม่สามารถที่จะมีร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ไปขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญได้นะครับ ประการที่3ครับประเด็นที่3มีเพื่อนสมาชิกบางท่านมีความกังวลใจนะครับว่าการที่เราเสนอให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นจะไป เป็นการไม่เคารพ 16 ล้านคนที่ลงคะแนนเห็นชอบกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ในประชามติเมื่อปี 59 หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องยืนยันว่าไม่เป็นเช่นนั้นนะครับและเราเคารพเสียงของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับผมคิดว่าหากจะมีใครที่ไม่เคารพเสียงของประชาชนหรือไม่เคารพประชาชนก็น่าจะเป็นคนที่ไปจัดประชามติปี 59 ที่ไม่เสรีและเป็นธรรม แม้วันนี้แน่นอนครับเราต้องยอมรับผลลัพธ์ของประชามติดังกล่าวนะครับแต่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้นะครับว่าประชามติในวันนั้นมีหลายองค์ประกอบที่ไม่เสรีและเป็นธรรม ไม่มีใครมาหักล้างข้อเท็จจริงได้นะครับว่าในวันนั้นมีประชาชนจำนวนหนึ่งที่ออกมารณรงค์คัดค้านรณรงค์ให้ประชาชนไม่รับร่างเพราะเขาไม่เห็นด้วยกับเนื้อหาแต่กลับถูกจับกุมดำเนินคดี เป็นข้อเท็จจริงเช่นกันครับว่าในวันนั้นประชาชนที่เขาเข้าคูหาประชามติก็ไม่รู้ว่าถ้าเขาโหวตไม่รับร่างแล้ว รัฐบาลที่มาจากคณะรัฐประหารจะอยู่ต่อไปอีกนานแค่ไหน และก็จริงอยู่เช่นกันครับว่าคำถามพ่วงซึ่งนำมาสู่การที่สวชุดก่อนหน้านี้ที่มาจากการแต่งตั้งมามีอำนาจในการร่วมเรื่องนายกก็เป็นคำถามพ่วงที่เขียนอย่างซับซ้อนและชี้นำโดยเจตนา แต่นั้นยืนยันครับว่าพรรคประชาชนเราเคารพประชาชนทุกเสียงทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับ ประชามติเมื่อปี 59 แต่มันไม่ได้มาหักล้างข้อเท็จจริงว่าประชามติในวันนั้นนั้นเป็นประชามติที่ไม่เสรีและเป็นธรรมและยิ่งไปกว่านั้นครับหากท่านจะเคารพเสียงของประชาชน 16 ล้านคนจริงๆวันนั้น 16 ล้านคนก็ลงมติเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญซึ่งกลายมาเป็นรัฐธรรมนูญ 60 ทั้งฉบับนะครับ ซึ่งก็หมายถึงการเห็นชอบกับมาตรา 256 เช่นกันว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้สามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องอยู่กับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปตลอดกาลนะครับ ประเด็นที่ 4 ครับรองสุดท้ายครับมีเพื่อนสมาชิกบางท่านมีความกังวลใจหรือตั้งคำถามว่าจำเป็นไหมที่ต้องมีการจัดทำฉบับใหม่ทำไมเราไม่แก้รายมาตราประเด็นนี้ผมอธิบายไปแล้วนะครับว่าหลายปัญหามันมีความเชื่อมโยงกันจนทำให้ถ้าอยากจะแก้แค่บางประเด็นมันอาจจะต้องไปคาบเกี่ยวกับหลายมาตราดังนั้นการจัดทำฉบับใหม่นะครับก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้สามารถแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้อย่างเรียบง่ายรวดเร็วและเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมได้มากกว่าเสมือนกับที่ผมได้พูดไว้ว่าถ้าบ้านหลังหนึ่งมันมีสภาพทรุดโทรมในหลายห้องการออกแบบใหม่อาจจะเรียบง่ายกว่าการไปแก้ทีละจุดแต่ผมต้องตอบอีกประเด็นหนึ่งครับที่มีการสอบถามเข้ามาว่าการที่เราเสนอให้มีการจัดทำฉบับใหม่ แทนที่จะเป็นการแก้รายมาตราเนี่ยเป็นเพราะว่าเราไม่รู้หรือเปล่าว่าปัญหาอยู่ที่ตรงไหนมีการใช้คำพูดประมาณว่าใช้รัฐธรรมนูญมา 7-8 ปียังไม่รู้หรอว่าต้องแก้มาตราไหนบ้าง อันนี้ไม่จริงนะครับ เราไม่ได้เสนอการจัดทำฉบับใหม่เพราะเราไม่รู้ว่าปัญหาอยู่ตรงไหนครับความจริงถ้าท่านไปเปิดเว็บไซต์รัฐสภาตอนนี้เลยนะครับท่านจะค้นพบว่าผมและเพื่อนสมาชิกจากพรรคประชาชนเนี่ยยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราที่ตอนนี้บรรจุอยู่ในระเบียบวาระการประชุมสภาเนี่ย20 กว่าร่างนะครับ เราเห็นครับว่ามีปัญหาตรงไหนบ้างเราเห็นว่ามีปัญหาเรื่องสิทธิเสรีภาพเราเห็นว่ามีปัญหาเรื่องการที่ประชาชนไม่มีสิทธิ์ในการริเริ่มการถอดถอนองค์กรอิสระเราเห็นถึงปัญหาบางประการที่ทำให้กลไกในการป้องกันการทุจริตนั้นไม่ดีเท่าที่ควรแล้วเราก็เสนอเป็นร่างแก้รายมาตราไปหวังว่าถ้ากระบวนการการจัดทำฉบับใหม่มันใช้เวลานานอย่างน้อยปัญหาอะไรที่แก้เป็นรายมาตราไปได้ก่อนคู่ขนานก็แก้ไปด้วยได้ฉะนั้นเรารู้ครับปัญหาอยู่ตรงไหนเรายื่นเป็นเอกสารไปแล้วด้วย ถ้าท่านอยากจะสนับสนุนแนวทางนี้จริงท่านบอกมาเลยครับจะหยิบร่างไหนขึ้นมาพิจารณาในสัปดาห์หน้าในเดือนหน้าพวกผมพร้อมครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายครับเพื่อนสมาชิกบางท่านมีความกังวลใจว่าโมเดลเกี่ยวกับกลไกในการจัดทำฉบับใหม่ของพรรคประชาชนนั้นมีความซับซ้อน อันนี้ก็เป็นมุมมองของแต่ละท่านแต่ในมุมมองของผมที่อยากจะสื่อสารกับท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชนคือมันไม่ซับซ้อนหรอกครับ ความจริงมันมีแค่2ขั้นตอนครับขั้นตอนที่1คือขั้นตอนของพี่น้องประชาชน ขั้นตอนที่2คือขั้นตอนของรัฐสภา ในส่วนของขั้นตอนที่1ของพี่น้องประชาชนเรามีการเสนอ2กลไก กลไกหนึ่งมาจากการเลือกตั้งทางอ้อมก็คือคณะกรรมาธิการยกร่างอีกกลไกหนึ่งคือมาจากการเลือกตั้งทางตรงคือสมาชิกสภาที่ปรึกษา ครับแต่สำหรับพี่น้องประชาชนก็คือการเดินเข้าคูหาแล้วก็มีบัตร2ใบก็เหมือนกับสสเขตครับสสบัญชีรายชื่อที่เราคุ้นชินกันอยู่ คณะกรรมาธิการยกร่างที่เราให้มีการเลือกตั้งทางอ้อมก็ใช้ระบบแบบบัญชีรายชื่อใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งเหมือนกับสสบัญชีรายชื่อที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันในขณะที่สภาที่ปรึกษาก็ใช้ระบบแบบแบ่งเขตจังหวัด คล้ายๆกับระบบสสเขตณปัจจุบันดังนั้นไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนครับประชาชนก็เจอบัตร2ใบในคูหาเหมือนกับการเลือกตั้งสสนะครับไม่ซับซ้อนแน่นอนครับเมื่อเทียบกับกระบวนการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาที่มีอยู่ณปัจจุบันในรัฐธรรมนูญ60ครับ ส่วนขั้นตอนที่2ครับคือเรื่องของการที่รัฐสภาจะมาคัดเลือก คณะกรรมาธิการที่ประชาชนเลือกเข้ามา70คนให้เหลือ35คนนะครับที่ผมได้อธิบายไปนะครับว่าเราไม่ได้ใช้เรื่องของมติเสียงข้างมากนะครับเพราะเรากังวลว่า เสียงข้างมากอาจจะสามารถ แท็กอธิบายอีกรอบเอา700สมาชิกสภาหาร คณะกรรมาธิการ35คนได้ตัวเลข20ก็คือสสสวรวมกัน20คนเสนอได้1ชื่อหรือว่าคัดเลือกได้1ชื่ออาจจะฟังดูตัวเลขซับซ้อนครับแต่ความจริงไม่ได้เป็นปรากฏการณ์อะไรใหม่ครับเป็นสิ่งที่เราทำกันอยู่แล้วเป็นประเพณีปฏิบัติเวลาเรามีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากการลงมติในวันนี้นะครับก็แบ่งตามสัดส่วนพรรคการเมืองแล้วก็สัดส่วนระหว่างสสกับสวนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่นั้นเนี่ยมันเป็นประเพณีปฏิบัติของรัฐสภาแห่งนี้สิ่งที่ผมและพรรคประชาชนทำก็คือเอาประเพณีปฏิบัตินั้นแนวปฏิบัตินั้นที่ไม่ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเข้าไปเขียนให้มันชัดเจนขึ้น เพื่อป้องกันและเพื่อสร้างความสบายใจกับพี่น้องประชาชนว่าจะไม่มีใครกินรวบ ดังนั้นถ้าท่านไม่ได้มีความประสงค์จะกินรวบก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลครับจากนั้นครับโดยสรุปทิ้งท้ายนี้เป็นการตอบ5ประเด็นนะครับที่เพื่อนสมาชิกได้ถามแล้วก็พาดพิงมาโดยตรงก็อยากจะทิ้งท้ายว่าอยากจะเชิญชวนนะครับว่าในเมื่อหลักการของทั้ง3ร่างเนี่ยเหมือนกันนะครับก็คือการเดินหน้าสู่การจัดทำฉบับใหม่ก็หวังว่าเพื่อนสมาชิกของเราก็จะลงมติเห็นชอบรับหลักการของทั้ง3ร่างอะไรที่เป็นรายละเอียดที่ ยังเห็นต่างกันก็ไปถกกันเพิ่มเติมในชั้นกรรมาธิการนะครับ แล้วก็ขอยืนยันว่าพรรคประชาชนเราต้องการเสนอร่างของเราเป็นร่างหลักเหตุผลเดียวครับ ที่สำคัญที่สุดคือเราเห็นว่าร่างของเรานั้นมีความใกล้เคียงกับการมีสสรที่มาจากการเลือกตั้งมากที่สุด ซึ่งเคยเป็นฉันทามติร่วมกันของพวกเราทุกคนก่อนที่คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญจะออกมา และผมหวังว่าเพื่อนสมาชิกทุกคนนั้นจะร่วมกันสนับสนุนให้ร่างนี้เป็นร่างหลักในการพิจารณาของชั้นกรรมาธิการ เพราะเป็นร่างเดียวในสามร่างครับ ที่ทุกคนที่จะไปอยู่ในสภาหรือคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำฉบับใหม่ จะต้องผ่านคูหาเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนไม่ว่าทางตรงทางอ้อมครับ